เต้าหู้เหม็นวันนี้จะมากินกับ FC ค่ะ เคยกินยัง
ไม่เคยค่ะ
แล้วหนูเคยกินยัง
ยังค่ะ
เลือกคนละสีหยิบไป
พี่เอวาเคยกินยังคะ
เคยกินที่ไต้หวันน่ะ
มันหมดอายุแล้ว
อันมันวันผลิตค่ะ จะแกะให้นะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะน้องๆ พี่เอวาชักไม่อยากให้แล้วอะค่ะหอมมากไม่ให้แล้วได้ปะอร่อย โอ้ยล่วงหนึ่งชิ้นน่ะเสียดายมีชิ้นเดียวแล้ว เดี๋ยวพี่จะกินอันนี้เองก็แล้วกัน ใช้ได้ มันเหมือนกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบดที่ใส่ผงชูรสเยอะๆเยอะๆฉ่ำๆอ่ะ <laughs> ตาพวกหนูกินแล้วนะ
พี่เอวาแกะให้หน่อยค่ะเนี่ยให้ปลากินได้ไหมอ่ะ
โอ้คุณแม่เอากรรไกรตัดเล็บมาให้ ฟันเกือบหลุดนะเสร็จแล้วจะแกะแล้วนะอะดม
กินหมาล่าค่ะ กินหมาล่าค่ะ
อ่ะลองกินลองกิน โอ้กัดนิดเดียวไปทำหน้างั้นนะทำหน้า
หนูไม่ค่อยกินเต้าหู้
เนี่ยกินเต้าหู้คนนี้แน่นอน
หนูยังไม่ได้
แม่อยากลองไหมคะแม่
อยากดูพีเตอร์ละ
ขอสู้